ราคาเท่ากันไปเลยทุกไซส์เน่
ใส่แล้วโพกสวย
มีลูกค้าถามว่าหลังกล้องจ้างมาเท่าไหร่คะ อยากซื้อเหมือนกันค่ะคนนี้โอ้โหสนุกเลย
คนชอบมินิมอล
อุ้ยเท่เลยอ่ะ
เฮ้ย
เท่มาก
ตอนนี้เสื้อไปแล้ว
เก๋มากข้างๆ
ไม่กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกุ๊กหม่ำกุ๊กโกะนะคะ
เฮ้ยสีนี้เท่มาก
คุณดูนะข้างๆมี detail นี่นะคะ นี่มี detail ตรงนี้แล้วก็ใส่แล้วดูหน้าเล็กเลย
เฮ้ยโคตรจะเท่อะ
ไม่เกิน 5 นาทีค่ะ
ว้าว
สวยมากทำไมพี่ฟ้าใส่แล้วดูดีไปหมดเลย อันนี้เห็นด้วยค่ะ
หมดเสื้อ
มีเข่าเท่จะตาย น่ารักจะตายนะคะ
เอ้ย mix แล้วค่ะ ไม่ต้องไป mix เองนะคะ mix ให้แล้ว
Mix and ไม่ match
คุณเท่อะ วาย50ตัวสุดท้าย
เราจะเลิก
หาที่ไหนอ่ะหา
พี่จะเลิกต่อยตี
หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดเลย
เออ
แน่จริงเธอก็กลับมาห้ามเราดิ
ห้ามตัวเองก่อนลูก จะทำยังไงดีนะ ให้เธอบอกรักฉันนะ
มันเต้นไม่ได้จริงๆนะ
อยากรู้ไหมว่าทำไมกองเชียร์ดีดวันนี้ เพราะว่ามาปล้นเสื้อผ้าพี่เขาไปเยอะแล้วเอาให้คุ้มไง
เป็นกระสอบเลย
ไม่ตอนแรก
มีคนคอมเมนต์ว่าสวยตามอายุ
สวยตามอายุ มีคนคอมเมนต์ว่ากูเป็นพี
ช่วงนี้เขากำลังฮิตในการแบบ running ตอนเช้าไง
เออ
มีคนบอกว่าพีเสดิร์ด
ไม่เหมือน
ไม่ใช่
เกเขาไปแฟชั่น
ให้สายแนนเพิงจ้องหน้า
เราไม่เคยผิดค่ะ
เอาแล้วขาลอยแล้วเนี่ยเอามา
ตอนเช้า
มาวิ่งเลย วิ่งอ้ออ้าอ้า
แว่นมีนะคะ ทุกคนค่ะตะกร้าที่ 20 นะคะ
ใส่นี้คือน่ารักมากเลยอ่ะแต่คือใส่ได้กับทุกชุดจริง ๆ เลยเนาะ
เกงตัวเดียวคือจบ ทุกปัญหา
อยู่ตะกร้าอะไรนะคะ
กางเกงอยู่ตะกร้า2ค่ะ
ว้าย10,000คนดูสวัสดีค่ะ
ไป100 บ้านไปที่เรียบร้อยค่ะ
ใส่แล้วหุ่นสวยหุ่นสับ
ใช่แล้วค่ะเซ็กซี่
สีดำสดสีดำนี่ไม่ใช่นะ
สีดำไม่แถมจ้าสีดำไม่แถม
สายนี้ไม่ใช่มีแค่นี้
เออ
นะคะ มีแค่นี้
ของไม่ขายก็จะซื้อ เดี๋ยวพอทำมาขายก็ไม่ซื้อไปซื้ออย่างอื่น โอ้ย
มาเหมือนคุณอิงฟ้าเลย ค่ะ
พี่ฟ้ามานะคะวันนี้นะคะ พี่ฟ้าเองนะคะทุกคน
ฟ้าผอมลงใช่ช่วงนี้ทำงานเยอะค่ะทำงานเยอะแล้วก็เป็นช่วงปิดกล้องภาพยนตร์ไปก็เลย ช่วงถ่ายภาพยนตร์ค่อนข้างหนักเอาเรื่องก็เลยแบบไม่ได้กินเต็มที่แต่เดี๋ยวจะพยายามไม่ให้ผอมไปมากกว่านี้นะคะ รู้สึกว่าตอนนี้กำลังโอเคแล้ว
ว้าว
ใส่แล้วแบบเท่มากดูมี layer ดูเป็นสาวแฟชั่นสุด
มีสีอะไรบ้างคะฟ้าเอล20 25ค่ะ ตอนนี้น่าจะ 25 ได้นะคะ ปกติ 26 ตอนนี้น่าจะลงมาอะไร มึงมองหน้าทำไม
แค่มองเฉยๆค่ะ
ตากู หน้าเหมือนพี่ฟ้าใช่หนูก็ว่าเหมือนนะ
เฮ้ย
นี่กำลังเทรนมาเลยนะ
แล้วข่าวมากใส่ปุ๊บข่าวเลย
สีนี้เทรนมาเลย
วู
อุ้ยนี่น่ารักมากเลย
้ หน้าหวากเลยพี่หน้าหวากเลย
อุ้ยนี่น่ารักมากอะ
เฮ้ย
ดูหนูน่ารักมากเลย
น่ารักมาก
แบบคุณหนูแสนซนคนสวยมาก
มันซนเลยอะมันดูแบบเมื่อกี้ดูเรียบร้อยแล้วพอใส่ปั๊บมันดูซนอะดูแบบนิ้วก้อยชอบเตะกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะมัน
เหมือนไอ้เต้าดื้ออะ
โอ้
ดูแบบ
ย
ดูซนเข้าใจปะ
มันดูนัดกันยุคคาสไลเดอร์แต่ว่ามาเจออยู่ที่เด็กดึกมาก
แปลว่าอะไรอะพี่บี
ลูกสาวกำนัน
เหลืออ่อนหมดแล้วค่ะ
เหลืออ่อนหมดจ้า ก็บอกแล้วว่าใครไม่กดก็เสียใจ
อันนี้คือไม่ใส่อันนี้คือเก็บ
ไม่เดี๋ยวจบแล้วจะหยิบถุงให้ทุกคนดูว่าทำไมเราต้องช่วยกันขาย
เหนื่อยว่ะ
สีขาวเหลือ3ตัวค่ะ
ว่าสิขาสามตัวหยิบปุ๊บสามตัวเลย
ใส่ปุ๊บหมดเลย
อยากกดเองในตะกร้าเลย3
ใส่ปุ๊บหมดเลย
ยังไม่ทันใส่ให้ดูเลย
ตัว
สามตัวละ
ไม่ต้องรอกดก่อนกดก่อนพี่เดี๋ยวค่อยฝากรีวิวมันดีอยู่แล้วพี่ถ้าไม่ดีคือไม่ขาย พี่กดก่อนพี่
กดเมื่อไหร่คะ
20 ตัวสุดท้ายแล้ว
หา
สีเดียวแล้ว 20ตัวสุดท้าย
ยังไม่ทันติดกระดุมหมดเลย20ตัวแล้ว
ทำยังไงจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม
หา ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าแต่
ทำได้หรือเปล่ายาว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 
หา ยังไม่หมด
20 ตอนนี้เหลือ10แล้วค่ะ
ยังติดกระดุมตัวสุดท้ายยังไม่หมดเหลือ10ตัวแล้ว
ตัว
เตรียมเขาดาวแล้วเตรียมเขาดาวแล้ว
หา
ไม่
ใครกดไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ครับผม เอาจ้า
โอ้ยอะไรเนี่ย
ตายเลยสวยมาก
อันนี้สีอะไรคะพี่ฟ้า
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
ติดโบหน่อยได้ไหม
ตาลนะ
อะไรจะถูกกว่านี้
แล้วเหมือนได้ฟรีอ่ะ ก็เหมือนเขาแถม
159
จริง
อุ้ยทำไมมันดูสวยเลยล่ะ
อุ้ย ดูได้อ่ะ
สวยด้วยเท่ด้วย
ใช่ไหม
ใครจะไปเที่ยวสัปดาห์หน้า
ตัวเดียว
ยังไง
ลุคนี้
ไป
ได้เลย
ไปไปไป
ได้ เลยก็
I please ออยไมฟอสเลยนะ
อ้าวเต้นให้ดูว่าสมมติว่าใส่ไปคลับเซ็กซี่จะตาย
อ่ะเต้นอ่ะ
เต้น
ใส่ไปคลับเต้น อ่ะเพลงอะไร
I please I
อันนี้คือเพลงอะไรที่เต้นเมื่อกี้
อันนี้เป็น one size ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเป็น one size
I please ออยไมฟอส
เปิดตลาด
ค่ะ สีดำกับสีขาวตอนนี้ของหมดกำลังจะเปิด pre-order ให้ไม่เกิน10 วันนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ย
นี่
อุ้ย
อุ้ย
ใส่แล้วดูแบบมาก ขัดผิวมาก
ซื้อไม่ไหวพี่ต้องดาวเอา
เรายังไง
สีนี้มีอยู่ไหมคะหรือว่าต้องพีสีนี้มีอยู่ปะ
ว้าย
ที่ใส่คู่กับแว่นนะโอ้โห
โอ้ย
แว่นตะกร้าที่21นะคะ
ไม่อยากขายแล้วอยากเก็บไว้ใส่เอง แต่ว่ากดได้นะเดี๋ยวให้แบ่งๆกันก่อน
แบ่งกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยเก็บ
แต่ถ้าไม่กดก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ใส่เองเพราะว่าชอบละ
ถูก
ไม่
ทำใจละ
ประเด็นก็คือ
จริง
ค่ะ
เนื้อผ้าดีมากไม่บางแล้วก็อกเนี้ย คือใส่ไปสุขุมวิททองหล่อเอกมัย
จริง ถูก
ไปบาร์ไปเที่ยวไปนั่ง
พี่ฟ้าลองเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
แถบสามด้วย
ไม่อันนี้ไม่ อาจจะเป็น feel นั่งชิลได้
อ๋อไม่ต้องเต้นเลยไม่ต้องเต้น
มาตะโกนเลยว่าไม่ต้องเต้นก็ได้
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆมีคนมาจีบแน่นอน
จริงปะ
การันตีคนเรียกแบบว่าพี่เอาน้ำแข็งหรืออะไร เปิดถุงมาเป็นยังไง
ว้าว แกดูมีศักดิ์ศรีสี อย่างนี้เลย ไม่มีนะคะสั่งของมาเปิดถุงมาโอ้ยผ้าบางจังเลยอย่างนี้
เปิดแล้วเป็นยังไงเปิดแล้วเป็นยังไง
ว้าว
ตะโกนเหรอ ไอปิสออยไม้ต๊อดเลยเหรอ
เหนื่อยแล้วอ่ะ เฮ้ยสิ่งนี้ดีมาก
หนานุ่มโนบากรอบค่ะหนานุ่มนะคะไม่บางกรอบค่ะ
สรุปว่าคืออะไรก็อกเหรอ
กรอบออกรุ่นหนานุ่มไม่บางกรอบค่ะ ก็การทำ
แต่เสื้อยืดคอใหม่ spoil นี่คือดูเป็นอิงฟ้ามากนะ
ว้า
มา
กับพี่ฟ้า
พอวาง
มากกว่านี้มันน้อยไปหูไหม
ต้องหูใหม่5 4 3เขาเรียกว่าหูตะโกน
299 บาทว้าว299พี่ ไปเดินรองเท้าแตะ20 คู่ที่ไหนก็ไม่ได้นะ299บอกให้
จริง
โอ้ยเท่อะ
โอ้ย โอ้ยเท่เลย
เห็นไหมมันจะเป็นโคอิงฟ้ามากจริง
เฮ้ย
ไปแล้ว100 บ้านค่ะ
อะไรจะขนาดนั้นอะไร
ไอพี่จากหมาใส่บูทมากดอันนี้ก่อนพี่เดี๋ยวก็หมดอีกไม่ได้อีกล่ะพี่จ๋า
จากบูธมาใส่นูน อะไรจะขนาดนั้น
เปลี่ยนจากหมาใส่บูทมาใส่ปั๊มนูน
ทันไหมเนี่ย
ว้ายเท่มากเท่มากแล้วไป
ไม่แล้วเขาพันตัวเอง
อุ้ย มีน้อยมาก
อะไรจะขนาดนั้น
ใครคิดคืนนี้ไม่ได้
อะไรจะขนาดนั้น
โอ้โหสี
โอ้ขาวเลยสีนี้
อันนี้สวยจริง
ใครไม่มีไม่รู้แต่พี่ฟ้ามีแน่นอนจริงพี่ฟ้าเก็บแน่นอนใครไม่ทันไม่รู้แต่พี่ฟ้าเองแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มากพี่ฟ้า
นี่คือสีเขียวขี้ม้านี่มาก่อน
และตอนนี้500 บ้าน
แต่ว่าไม่ขออะไรนะ500บ้านชำระเงินด้วย ตอนนี้ไม่ถึง20 นาทีแล้วที่เฮาซีอยู่ด้วยกันเนาะดูแพงมาก
อันนี้สีอะไรนะคะ
สีเขียวที่มาค่ะ
ไม่ได้มา ไม่ได้มาสกินโบโบเบ้นะพี่ขาปักค่ะ
สีเนี้ยแบบไม่ค่อยเห็น
ไม่พอชั่วโมงครึ่งแบบเพลินมากไม่พอ
ถ้าใส่เสื้อนี้เต้นลุคไหนคะถ้าใส่ชุดนี้เต้นลุคไหนคะ
ใหญ่ใหญ่
เขาถามว่าดำหรือเขียวดีสองสี
อุ้ย ไม่แต่จริง5สีนี้ทุกคนต้องมีมันเป็น5สีที่เลือกมาแล้ว
เดี๋ยวดำให้ดูเดี๋ยว
และตอนนี้700 บ้าน
ไม่แล้วตอนนี้
แสนที่5นี่มาเร็วมาก
อุ้ยหนูจะบอกว่าต้องหากี่พันไปได้500,000นะคิดเอา